สวัสดีครับพบ ครับพบกับรายการ SenSer Reviw นะครับ วันนี้เราจะมา Reviw ปืน เจ แท็ก นะครับปืนอ้าว ปืน เจ แท็ก เจ แท็ก ไหนไหน แหลกหน่อยๆอ๋อใช่ เฮ้ย ปืน เจ แท็ก ที่ถืออยู่ เจ แท็ก m200 ดานอฟ ไปเรา เริ่มจากยิงขาก่อนนะ นี่นี่เลือดเท่าไหร่เนี่ย ร้อยสิบนะ ขา ยิงตรงประมาณขาตายถ้าระยะไกลเอามาดูระยะไกลดีกว่า อันนี้มันทะลุมันเลยตายไรเฟิล ไปเรามาดู การยิงหัวดีกว่า การยิง รู้ เออเมื่อกี้ การยิงหัว ต่อไปทักษะการฟิกซูมของเช เจแท็ก โดนอุ้ยนั่นไง มันแหลกๆโดนมันมันแหลกๆควิกซูมไม่ค่อยโดน มาไหม เป้านิ่งซะดีๆครับ นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเดินดิ เออ แซก มีความเร็วเร็วกว่าดานอฟ สาม จุดเจ็ดสิบ ความแรงเก้าสิบห้าครับ เฮ้ยไม่ตายอ่ะ เหลือเท่าไหร่ เมื่อกี้แฟนยิงตรงอกนะครับแบบไม่ทะลุแขน ยัง เรา เดี๋ยวเราไปเล่นเดี๋ยวขอควิกซูมอีกตัว เราจะไปเล่นห้องจริงกันเลย เล่นห้องจริงอะ เอามาเล่นห้องจริงกันเลย ครับนะ สต็อปอัดได้ไหมเนี่ย มา Channel เจ็ดสิบสี่ Channel เจ็ดสี่ ห้องสี่สิบสาม มา เอ็มเต ความเหงา อ่าแล้วนี่เป็นตัวละครใหม่ อย่างที่ยังไม่วางขาย ครับเชแท็ก m สองร้อย เฮดช็อต เฮ้ยเหลือสิบเก้าวิเอง อุ้ย โหโคตรโหดเลยไก่สมัยนี้มีแต่โหดโหด สี่ตายหนึ่งนะสี่ติ เราจะลองหาห้องอื่นเล่นกัน แฟบมีแฟบมีนี่ไหมเนี่ยมีสต็อปไหมเนี่ยตัดต่อค่อยตัดต่อเอา มีมีมี สิบเก้ามาห้องสิบเก้านะ อ่าเรากินไก่ ไก่ยศดอก โอ้โหดูไก่ อู้ยไก่ยักษ์ ฮะ ห้องกาก โอ้เกียนเมธยังไม่คิวสักตัวเลย มีมีดหมดอีก โอ้สวย มีแต่พวกมีดโอ้ยพวกโอ้มีคนในร้านพอย ร้าน โอ้มันจะคนแย่งคิว เฮ้ยวันนี้ต้องได้คิว ไม่น่าเข้าห้องโหดเลย ปล่อยให้เพื่อนเคลียร์ไว้เออเราหลอยเราหลอย เราใช้แรงงานเพื่อนเราเนี่ย เฮ้ย ไม่ทันไม่ทันเอ้ย เออมีร้อยมีร้อยเอ้ยเออหวา ฮะ อู้มีดกาก ผู้หญิงไหน อ่าเราเรายังมีปังตออยู่เรามันก็ตัวผู้หญิงเยอะเรายังมีปังตออยู่ ใครเก็บโอ้ย โอ้ย จัดหนักกันจริงๆ ใช้แท็กเหรอ โอ้ย ฉาดใช้เต็บเกียนนะเนี่ย อัดไปแล้วกี่นาทีไม่รู้ เดี๋ยวจบอันนี้ก็จะจบคลิปแล้ว โอ้มีดมาเลย อุ้ยเอามั่งเอามั่ง ใช้แล้วเบื่อพวกเกียร์เมียด ฉะนั้นเราต้องเกียร์เลย เสียงบาเลสเสียงบาเลสอยู่บน อุ้ยบาเลสอุ้ยหลบไม่ทัน โอ้ โอ้ยพี่บาเลส ตายตายตาย ไปต่อมัน มันไส้ ป๋าโคตรฟุกอ่ะ เอ้ยอยู่ไหนนิ่งๆดินี่แบงค์หมด มันไม่ใช่เซนเซอร์ เราคือคานเซนเซอร์ใครไม่ใช่เซนเซอร์เราไม่ต่อเอื้อ เฮ้ยต้อง ต้องที่หนึ่ง ต้องที่หนึ่งแล้วอันนี้เราต้องที่หนึ่ง เฮ้ยดูห้องโคตรแหลกอ่ะ โหเล่นกับไก่เยอะสูงกันทั้งนั้นเลยพวกเรา ไม่รู้เลย ใคร มันบังเอิญ เอ้ย ปล่อยไปปล่อยไป เฮ้ยบาเลสบาเลส ไม่รู้ดิโอ้โอ้โอ้เขามาโชว์กากอะเนี่ย ดูเท่าไหร่หนึ่งตายหนึ่ง หลบให้นะอุตส่าห์หลบให้นะบอกขอ โอ้โดนบาเลสฟิชชิ่งไม่ไหว โอ้โชว์กากมากเลยหนึ่งแต่สามเสียชื่อเซนเซอร์เอ้ยแต่มันไม่ใช่เซนเซอร์ ให้มันสั่งเอาเอง บอกอยากได้ เก้าสิบเหรอเฮ้ย เฮ้ยป้าโหดดานอฟ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออแหลก แหลกนัก เอ้ยโอ้โห อยู่มันอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย อ๋อ โอเคครับจบกับปืนเชแท็กนะครับ